สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาหาความลับที่บ้านในแมป brookhaven เกม Roblox อีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ให้ทุกคนเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ คุณผู้ชมทุกคนครับ จากนั้นไปที่ห้องน้ำให้ทุกคนกระโดดบนนี้นะครับ นี่ไงความลับสั้นๆก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไง ตัวหาผี ว่ามันมีจริงหรือเปล่า โอเค นี่ก็คือความลับสั้นๆจากช่อง Flash-Games TV นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ